ครับสวัสดีครับผมน้องหมีพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดต่อ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่อง ตำนาน ของธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสถิตอยู่นะครับ ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับมิให้คนเนี่ยไม่ดีเนี่ยเอาไปนะครับ จึงเป็นเรื่องยากนะครับที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะได้เหล็กไหลมาบูชานะครับ การที่มีผู้เรืองเวทนี้ไม่ว่าจะเป็นเกจิหรืออาจารย์นะที่แก่กล้าวิชานะครับ ไปนั่งประกอบพิธีกรรมมาทางศาสนาและทางไสยศาสตร์นะครับ เพื่อจะเรียกเหล็กไหลนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหลีบหินของถ้ำนั้นๆนะครับ เพื่อจะมาตัด เอามานะครับ เป็นของตัวเองหรือว่า ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ แต่ที่ประสบผ่านมานั้นนะเกิดความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดนี่สามารถเรียกเหล็กไหลออกมาตัดได้นะครับ ไม่ว่าผู้นั้นจะเกรงกล้าอาคมมาก็ตามทีนะครับ ที่เล่าว่ามีคนนั้นนะคนนี้ตัดเหล็กไหลได้นั้นนะ มีการนำเอาภาพหรือกำลังประกอบพิธีกรรมนี้มาโชว์ทางสื่อนั้นนะ เป็นการสร้างภาพนะครับ เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับเพื่อหวังผลทางธุรกิจเท่านั้นนะครับ ถ้าในถ้ำที่ผู้เรืองเวทประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นั้นนะ ไม่ว่าในกรณีที่น่าเชื่อว่าจะมีเหล็กไหลสถิตอยู่จริงนะครับ การถ่ายภาพใดๆนั้นนะ ในขณะนั้นนะครับ ภาพเหล่านั้นจะไม่ติดในฟิล์มนะครับ แม้แต่อย่างใดเลยนะครับ ด้วยพลานุภาพของเหล็กไหลจะแผ่พลังอำนาจกระจายไปทั่วบริเวณนั้นครับ จะทำให้การถ่ายภาพนั้นนะไม่ติดเป็นอันขาดนะครับ ดังมีรายละเอียดระบุดังนี้นะครับ 1จุดไม้ขีดไม่ติดนะครับ 2นะครับ ปืนจะยิงไม่ออกนะครับลูกกระสุนปืนจะด้านนะครับ 3นะครับ เครื่องยนต์จะดับเองนะครับ 4นะครับไฟที่เปิดไว้หน้ารถจะริบเรียหรือดับลงนะครับ 5นะครับ ถ่ายรูปด้วยกล้องทุกชนิดจะไม่ติดนะครับ และไม่ปรากฏภาพเหล็กไหลนะครับ 6นะครับ ผู้ทดลองอาจจะมีอันเป็นไปต่างๆนานานะครับ หรือแม้แต่ตัวของเหล็กไหลที่ผู้ใดได้มาสักการะบูชานั้น จะถ่ายภาพด้วยกล้องไม่ติดนะครับ ที่นำภาพเหล็กไหลที่ถ่ายมาโชว์กันนั้นนะล้วนแต่เป็นความเท็จทั้งนั้นนะครับ จงอย่าไปหลงเชื่อนะครับ กับคำโฆษณาชวนเชื่อเป็นอันขาดนะครับ เหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์จะถ่ายรูปไม่ติดนะครับ จะใช้วิทยาการก้าวหน้าล้ำยุคไปไกลแค่ไหนนะครับ กล้องถ่ายรูปที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีก็ไม่สามารถถ่ายรูปเหล็กไหลติดได้นะครับ นี่เป็นคำยืนยันของกูรูนะครับ แสดงความมิตรคิดเห็นนะครับ ในทางวิชาการตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับ เหล็กไหลเคยเห็นเมื่อสมัยตอนเป็นเด็กนะครับ ไม่รู้ว่าเหล็กไหลจริงหรือปลอมกันแน่นะครับ เพราะยังไม่เคยเห็นของจริงแท้ๆนะครับ และที่ผ่านมาได้ศึกษาเรื่องเหล็กไหลมาจากกูรูนะครับ และจากหนังสือต่างๆนะครับ ต่างมีความแตกต่างกันนะพอสมควรนะครับ อาจเป็นความเชื่อนะครับ แตกต่างกันทางความคิดเห็นนะครับ ถือเป็นสิทธิ์ของท่านเหล่านั้นนะครับ จะเห็นและมีความขัดแย้งกันนะครับ มองจากความเป็นจริงถ้าเป็นเหล็กไหลของแท้นะครับ ยืนยันว่าจะถ่ายรูปด้วยกล้องชนิดใดๆก็ตามนะครับจะไม่ติดนะครับ บนแผ่นฟิล์มหรือบนแผ่นซีดีนะครับ หรือจะไม่ติดบนการ์ดจอแน่แท้นะครับ นี่เป็นคำยืนยันจากผู้ที่ให้ข้อมูลนะแก่ผู้เล่านะครับ แล้วที่เห็นนะมีภาพถ่ายของเหล็กไหลชนิดนั้นนะชนิดนี้ปรากฏนะครับ ล้วนแต่เป็นเหล็กไหลของเทียมทั้งนั้นนะครับ เพราะเหล็กไหลของแท้ยืนยันนอนยันว่าจะถ่ายภาพไม่ติดเป็นอันขาดนะครับ ฉะนั้นจงอย่าไปหลงเชื่อตามที่เห็นภาพถ่ายของเหล็กไหลนะครับ ล้วนแต่เป็นการหลอกลวงให้หลงเชื่อนะครับ อีกทั้งโฆษณาชวนเชื่อนะครับ จะด้วยการใดนั้นต้องพิจารณาไตร่ตรองเสียก่อนนะครับ เพราะของสิ่งใดที่ศักดิ์สิทธิ์อาทิเช่นหลักเหล็กไหลนี่ของแท้นี่นะครับ จะทำการใดนั้นต้องจุดธูปเทียนอาราธนานะครับ บอกกล่าวไว้เบื้องบนรับรู้รับเห็นเสียก่อนนะครับ แต่ใช่ว่าเมื่อทำการบอกกล่าวแล้วนะครับ จะสำเร็จตามที่ต้องการหรือไม่นั่นนะ เป็นเรื่องของเบื้องบนนะครับ ที่จะเป็นผู้กำหนดเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ เพราะไสยศาสตร์ยังคงเหนือกาลเวลานะครับ กาลเวลานี้ก็คือธรรมชาตินะครับ ก็เหนือมาตลอดนะครับ คนโบราณถึงได้กำชับลูกหลานเหลนโหลนนะครับอย่าได้ไปพูดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะครับเป็นอันขาดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับไม่สมควรที่จะกล่าวด้วยวาจารามหาวนะครับ พูดในทางที่ไม่ดีไม่สมควรนะครับสิ่งนั้นๆนะ ตราบที่ไสยศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตาตนเองนะครับ การที่ผู้ใดจะมีเหล็กไหลไว้ครอบครองนะครับผู้นั้นจะต้องเป็นคนดีเลิศประเสริฐนะครับ ไม่มีตำหนิแม้แต่น้อยนิดนะครับ และกับผู้ที่จะทำพิธีการเรียกเหล็กไหลมาตัดด้วยเตียนขี้ผึ้งแท้กับน้ำผึ้งแท้เดือนห้านั้นนะครับ จะต้องเป็นผู้เรื่องอาคมนะครับระดับโจมกำมังเวทนะครับ เช่นกับผู้ที่จะได้เหล็กไหลมาสักการะบูชาทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ทั้งผู้จะมีเหล็กไหลไว้บูชานะครับ กับอาจารย์ผู้ที่จะเรียกเหล็กไหลมาตัดนั่นนะครับ จะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ต้องสะอาดบริสุทธิ์ผุดพองไม่มีที่ตำหนิทั้งกายวาจาและใจนะครับ ด้วยเหล็กไหลไม่ใช่ผู้ใดที่มีไว้สักการะบูชานะครับ ผู้ใดที่มีอาคมก็สามารถจะประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นะครับ อัญเชิญเรียกเหล็กไหลมาปรากฏนะครับ แล้วใช้เทียนขี้ผึ้งกับน้ำผึ้งเดือนห้าแท้เนี่ยตัดได้นะครับ ที่มีการอวดอ้างนะครับทางนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์นะครับมีภาพถ่ายของอาจารย์ผู้เรืองเวทนะครับกำลังประกอบพิธีกรรมมาทางไสยศาสตร์นะครับ เพื่ออัญเชิญเรียกเหล็กไหลมาตัดนั้นนะครับ ล้วนแต่เป็นการสร้างภาพนะครับเพื่อเชิงพาณิชย์เท่านั้นนะครับ และไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดสามารถอัญเชิญเรียกเหล็กไหลให้ออกมาจากที่สถิตนะครับ มาปรากฏให้ตัดได้นะครับ เพราะผู้ที่จะตัดเหล็กไหลได้นั้นนะต้องสุดยอดระดับจอมกำมังเวทนะครับเรื่องอาคมจริงๆนะครับ และต้องทำตัวเสมือนเป็นผ้าขาวที่บริสุทธิ์นะครับ ด้วยศีลด้วยธรรมอย่างแท้จริงนะครับ มีอาจารย์เรื่องเวทกับลูกศิษย์นะครับ เชิญผู้เล่าเนี่ยไปดูการเชิญเรียกเหล็กไหลนะครับ ออกจากสถานที่สถิตในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ จากทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งแทบจะติดกับตะเข็บแนวชายแดนพม่านะครับ ตอนนั้นมีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมีอาวุธสงครามมาติดตามไปด้วยนะครับ4 นายนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากโจรกลุ่มน้อยที่แขวงตัวอยู่ตามแนวตะเข็บ เข้ามา จับตัวไปนะครับ ข้ามไปฝั่งปกครองของพวกนั้นนะครับ ตามแนวชายแดนไทยพม่านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ การเดินทางใช้เวลานาน2 ชั่วโมงเศษนะครับ กว่าจะถึงถ้ำดังกล่าวแม้ระยะทางเพียงแค่30 กิโลเมตรนะครับ แต่เส้นทางที่ไปนั้นนะคดเคี้ยวขึ้นเขาลงห้วยและป่าดงดิบครับ ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะครับ ที่จะเดินทางไปได้นะครับ อีกทั้งช่วงนั้นนะเป็นหน้าฝนด้วยนะครับ ยิ่งพบกับความลำบากนะครับในการเดินทางมากนะครับ แต่เมื่อทุกคนมีความตั้งใจจริงเรื่องความลำบากตัดไปเลยนะครับ ไปถึงถ้ำนะครับของคณะอาจารย์กับชาวบ้านผู้ที่เคยเห็นเหล็กไหลในถ้ำดังกล่าวนะครับ รวมทั้งผู้เล่าด้วยนะครับเดินสำรวจดูรอบๆถ้ำนะครับ ก่อนที่จะมาดูหลีบถ้ำนะครับ หรือซอกถ้ำที่ชาวบ้านคนดังกล่าว เมื่ออดีตเคยเห็น และก็มาหลบภัยจากถ้ำในป่านะครับ ที่น้ำป่าไหลหลากมาอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปหลบในถ้ำแห่งนี้นะครับ และได้พบกับเหล็กไหลนะครับโดยบังเอิญนะครับ อีกทั้งมีพระธุดงค์ชาวรามันครับพระไทยที่เดินธุดงค์มาจำศีลภาวนาบำเพ็ญเพียรตบะในถ้ำนี้นะครับ ก็ยังได้เคยเห็นเหล็กไหลนะครับ ข้อมูลที่คณะค้นหาเหล็กไหลชุดนี้ ได้ตรงกันมาจากสองแหล่งนะครับ จึงมั่นใจถึงได้เดินทางมายังถ้ำดังกล่าวนี้นะครับ การเดินทางมีสื่อมวลชนไอทีวีสมัยนั้นนะ กับนักข่าวท้องถิ่นประจำจังหวัดกาญจนบุรีไปด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและทางไสยศาสตร์ครั้งนั้น ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อาจารย์เนี่ยไม่สามารถอัญเชิญเรียกเหล็กไหลได้นะครับ ที่ทุกคนเชื่อว่าสถิตอยู่ในซอกหลบหินนะครับไม่ยอมออกมาปรากฏกายธาตุนะครับ สรุปล้มเหลวนะครับ หรือจะด้วยเหตุใดไม่อาจทราบได้นะครับ ทำไมถึงไม่สามารถอัญเชิญเรียกเหล็กไหลนะครับ ยังค้นหาความจริงต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่าการอาจารย์เชิญเรียกเหล็กไหลมาปรากฏธาตุกายสิทธิ์นั้นนะ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ที่พระเกจิหรืออาจารย์ผู้เรื่องเวทจะทำกันได้เหมือนอย่างที่คิดนะครับ มีหลายๆครั้งที่ท่านเหล่านั้นประสบความล้มเหลวในการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญเรียกเหล็กไหลนะครับ เพราะเหล็กไหลไม่ใช่หินนะครับหรือเหล็กธรรมดานะครับ หากแต่เป็นหินหรือเหล็กที่ไม่ธรรมดานะครับ มีความลี้ลับมากนะครับ ด้วยพุทธคุณและอานุภาพเหนือกาลเวลานะครับ ที่มนุษย์ยากที่จะศึกษาให้ลึกถึงแก่นแท้นะครับ ปาฏิหาริย์ของเหล็กไหลได้นะครับ เพียงแต่รู้เบื้องต้นนะครับว่ามีองค์เทวเทพนะครับและองค์พรหมนะครับองค์ฤาษีสถิตอยู่ในเหล็กไหลนะครับ และอื่นๆนะครับ เพียงบางประการนะ ส่วนเนื้อในลึกๆนะครับของเหล็กไหลยังไม่มีผู้ใดค้นคว้าและศึกษาถึงแก่นแท้ได้นะครับ จึงทำให้เหล็กไหลเป็นตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากอดีตมาจนถึงวันนี้นะครับ แล้วท่านผู้ฟังนะเชื่อ ว่าสังคมโลกปัจจุบันนี้ยังมีเหล็กไหลที่เชื่อว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ มีพุทธคุณเป็นเลิศกว่าสิ่งอื่นใด อีกหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ท่านใดที่เชื่อว่าเหล็กไหลมีจริง นั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากผู้ใดเข้ามาฟังเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับข้อมูลนี้นะครับที่ผมนำมาเผยแพร่นะครับเพื่อไม่ให้ ท่านที่ศึกษาข้อมูลเรื่องเหล็กไหลมาน้อยนะครับได้ ถูกต้มตุ๋นหลอกลวงนะครับ เมื่อท่านจะบูชาเหล็กไหล คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ ครับสวัสดีครับ